โอ้ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่ในป่าอ้อยครับ โอ้โห พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ป่าอ้อยที่สูบน้ำใส่นะครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับ ถ้าพี่น้องที่ติดตามคลิปทองบางอ่า Winya พาเที่ยวนะครับ ตอนที่สูบน้ำใส่อ้อยนะ อ้อยใกล้จะตายหมดแล้วนะสูบน้ำใส่อ้อย คลิปนั้นมีคนติดตามเป็นพันนะพี่น้อง สุดยอดขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับมื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งว่า สูบน้ำใส่แล้วเป็นจังไดแน่พี่อ่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเงาเงาอ้อยเบิ่งดูพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อจังไดก็เฮ็ดนะครับเอาน้ำใส่เพิ่นจ้ะเป็นจังไดพี่น้อง สุดยอดดีๆเด้นี่นะครับ สูบน้ำใส่ซื่อๆบ่ทันใส่ปุ๋ยได้นี่นะครับบาดนี้โซนที่มันบ่งามนะครับโซนเห็นบ่นั่นมองหันที่ว่าพี่น้องหันที่ตามคลิป Winya พาเที่ยวก็สิฮู้เนาะมันน้อยๆแดงๆเนาะแดงคิงๆอยู่แถวนั้นนะพี่น้องแดงจะวอยอยู่มาบาดนี้อึ้งตึงโอ้ยดีใจพี่น้องเห็นแล้วก็ดีใจเนาะอู้ดที่แรกเนาะ Winya พาเที่ยวก็ว่าเขาเจ้าคือมาปลูกทีแท้มึงนี่ว่าเบิ่งดูเขาเจ้าไปว่าเขาเจ้าเนาะพี่น้องก็ย้อนว่าเฮาบ่เป็นเนาะคือปลูกอ้อยหม่องนี้ที่แท้บัดว่ามันบ่แม่นพี่น้องไปขุดเบิ่งแล้วตอหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันแตกสี่ตอห้าตอหาหน่อไหมครับหน่อเดียวที่ขึ้นมาเพราะว่านี่เห็นบ่ขึ้นมานี่เงาเงามันแตกออกอีกสี่ห้าหน่อจึงพึ่งเลยว่านี่หนาไปเลยพี่น้องตอนแรกโอ้ยพี่น้องก็สิเห็นเนาะว่ามันมาล้อมมาแล้วเป็นตะบ่ได้นะครับเนาะพุ่นนะครับมาลำดามื้อนี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่แล้วเด้อซุมมันแดงๆพี่น้องปุ๋ยขี้งัวมาใส่แล้วไปเอาขี้งัวนำสังวานฟาร์มเนาะไปเอาขี้งัวนำสังวานฟาร์มมาคันรถปิกอัพหนึ่งนะครับเต็มหมวกโกกอัดเหยียบลงว่าซั่นเนาะนะครับมื้อนี้ก็หว่านแล้วขี้งัวหว่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับยายสมสองคนมื้อนี้ก็เลยให้หมอลำดาเพิ่นมาเฮ็ดให้นี่มากบมากบขี้งัวให้ครับนี่หมอลำดาโอ้รถเพิ่นก็สุดยอดเลย <laughs> นะครับนี่รถเพิ่นเนี่ยเพิ่นนะครับเนี่ยโอเคเราขอบคุณมากๆหมอลำดาครับเฮ็ดงานดีให้เฮ็ดงานใจเย็นเย็นนะครับเฮ็ดงานใจเย็นเย็นสุขุมดูดูรถบ่เร่งเลยให้มันไปตามธรรมชาติมันตึบตึบตึบไปเพราะวันนั้นนะจนบ่เห็นทางไหมครับเพิ่นบุกเข้าไปนี่จนบ่เห็นทางยางเลยใบมันคุ้มคักหลายมันงามพี่น้องได้นะอ้อยถึกน้ำนี่บ่ต้องห่วงเลยฮ้อนๆแดดๆบางช่วงเดือนน่ะไอ้มีนาโอ้บ่แม่นเดือนไอ้หยังกะโอ้ยเดือนหยังน้อบาดนี่ ไอ้ธันวาแม่นบ่ ธันวานะครับ เดือนธันวาที่ผ่านมานั่น มันมันหนาวทั้งหนาวทั้งแห้งเนาะ เหลือโตนว่าอ้อยหม่องนี้แดงกิ่งๆพี่น้องมื้อนี้มันยังน้อยๆเห็นบ่นี่ เพราะว่าไถบ่ได้เลิกนำมันมันมันแห้งแม่นบ่ช่วงมันแห้งไถบ่ได้เลิก บ้านนี้มาใส่ปุ๋ยแค่แล้วครับขี้งัวใส่เบิดแล้ว ขี้งัวหนึ่งคันรถใส่ให้เลย นะครับ ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับ ใส่ขี้งัวเป็นที่เรียบร้อยให้แล้ว นะครับ นะครับ โอ้ให้เพิ่นเปิด อันนี้เพิ่นเพิ่นเปิดไอ้ <laughs> เสียงงามโพด <laughs> มันงาม โอ้ มันงามครับหมอลำดาวาครับ มันงามเพราะว่ารถเพิ่นพาเข้าไปเนี่ย มันบาดมือเบิดแล้วใบมันซั่นว่า <laughs> ครับเอาๆบาดเพิ่นว่าอย่า อย่าเพิ่มเฮ็ดหยังเด้อซั่นน่ะ กบไว้แล้วเอาจั่งซี้ไว้ก่อนน่ะซั่นว่าหญ้ามันสิขึ้นอย่าเพิ่มมาน้ำมาใส่ซั่นน่ะเบิ่งมันยังซุ่มอยู่เด้พี่น้องซุ่มซุ่มอยู่เด้นี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ ดินยังซุ่มๆเปียกๆอยู่ นะครับ กบใส่ปุ๋ยขี้งัวแม่นบ่ลงไปแล้ว นะครับแล้วก็กบขี้งัวเอาไว้ในโคนมันในเงามันเนี่ยในร่องมันเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย นี่นะครับหม่องบ่เกิดก็มีพี่น้อง บ่ได้มาสามเนาะมันบ่เห็นอยู่ในนี่ เฮาก็บ่ทันมีพันธุ์เนาะ นี่หม่องมันแดงไว้เพิ่นให้มันแดงเบิ่งเด้อครับใส่ปุ๋ยให้มันแล้วใส่ขี้งัวแล้ว กบแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะคอยมาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม Winya พาเที่ยวก็เฮ็ด คือคือบอกนะครับคันเฮาเฮ็ดแล้ว คันเฮาเฮ็ดปลูกหยังก็แล้วแต่คันเฮาบ่ดูแลบ่เอาใจใส่เนาะเฮาก็สิบ่เฮาก็สิบ่รู้เฮาก็สิบ่ได้ ได้ความ ไอ้ไอ้ ความงามของของอ้อยของมันเฮาแม่นบ่ มิฉะนั้นเฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องต้องเอาใจใส่ดูแลนำเนาะครับเนาะ นะครับผม Winya พาเที่ยวก็ บ่เคยเฮ็ดอ้อยจักเที่ยเฮ็ดแต่มันมันก็ฮอดสิมาเริ่มเฮ็ดสองปีสามปีเนี่ยครับเนาะ เพราะว่าอืมมันไอ้ บ่เคยเฮ็ดแต่กี้เฮ็ดแต่งานเนาะครับมามาเฮ็ดแล้วมันก็อยากอยากให้ได้งามเนาะแนวเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเบิ่งอยู่นี่เพิ่นรวยจักว่าได้จักตันนะครับอยู่หั่นเนาะ นะครับเนี่ย สิบกว่าไร่เด้เนี่ยมา ที่มันมีสิบกว่าไร่อยู่หั่น นะครับเอออ้อยเพิ่นมีสิบกว่าไร่ นะครับ โอ้ดินยังซุ่มอยู่พี่น้องดินยังซุ่มอยู่เด้นี่ นะครับดินยังซุ่มอยู่ อันยังสิใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้งัวไปกบบาดเนี่ยโอ้ยเอามาคอยติดตามพี่น้องเนาะมาคอยติดตามเบิ่งนำกันเนาะมาลุ้นให้กำลังใจกันนะครับนะ อันนี้อันนี้บ่แม่นหยังเด้นี่เหี่ยวๆนี่บ่แม่นนั่นบ่แม่นตายนี่ครับคือช่วงสูบน้ำใส่แม่นบ่พี่น้องเวลาเอาสามอ้อยนี่เขาจะว่าบ่ต้องไปตัดบ่ต้องไปตัดตอไอ้ตัดลำมันมามาสามดอกเอากอที่มันหนาๆไหมพี่น้องนี่นี่กอกอมันที่มันหนาๆเฮาไปขุดออกมาเห็นบ่ส่วนกอนี้มันดกมันหนาแม่นบ่พี่น้องเนี่ยเนี่ยเฮาขุดออกมาเลยนะครับเฮาขุดออกมาเลยนี่นะครับเนี่ยงอง่ายๆนะครับเฮาขุดมันออกมาเลยก็มาสามไปเลยครับคนเฮาสูบน้ำใส่ดินนี่มันแล้วแม่นบ่เนี่ยดินง่ายๆเนี่ยครับเนี่ยเห็นบ่ดินมันแล้วมันบ่น้ำใส่ดินแล้วพอดินแล้วเฮางัดออกมาเลยเอาไปดึงเอากึ๊บออกมาเนี่ยเห็นบ่ครับนี่ทุบนี่มันทีๆไปงัดออกมาแบ่งแล้วก็ก้นก้นแล้วเสียบลงไปเลยนะติดคือเก่าพี่น้องเห็นบ่ติดเลยเด้อสามอ้อยอย่าอย่าสิไปเอาต้นมาสามเพิ่นว่ามันบ่ทันกันมันบ่ทันแล้วยามนั้นมันมันหงำกันนะครับเอาเอาเงาที่มันหนาๆนะมองนั่นล่ะเฮาสูบน้ำใส่เนี่ยมันสิผุดินมันผุเออกลง่ายกลมาฝังไว้เลยครับมองไหนมันว่างเห็นปะว่างอยู่หั่นสองนอก็ปุ๊บมันแตกขึ้นเลยบัดพี่น้องแตกติดเลยมันติดเลยนะครับเนาะแตกสุดยอดนะครับอ๋อหมอลำดาบ่บ่ไหวแล้วมันงามโพดอ้อยงามอ้อยงามมันมันมันบูแม่นบ่พอรถอีตอกมันมันสิเตี้ยมาครับพี่น้องมันสิเตี้ยมันก็บูในใบเนี่ยบาดมือบาดแขนหมดนี่มันงามคักงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่งามเล่นเด้องามอีหลีเด้อครับดีใจอยู่ครับเห็นเห็นเห็นอ้อยงามๆแบบนี้ดีใจนะครับเนาะไหวยังล่ะชาวไร่ชาวนาเฮาเฮ็ดเฮ็ดหยังก็แล้วแต่คันปลูกหยังก็แล้วแต่มันงามมันก็ดีใจเนาะเนี่ยเบิ่งดูเป็นหมอลำดาเห็นเพียงเอิกหมอลำดาเบิ่งดูเห็นบ่ตับตับอยู่เนี่ยเพียงเอิก Winya พาเที่ยวเลยท่วมหัวหันหันกอเดินช่วงนี้ท่วมหัวเลยนี่เนี่ยท่วมหัวนี่นี่ครับเนี่ยเบิ่งดูนะครับเนาะเบิ่งมันบ่บาดแขนมันยังไงมันเตี้ยมันลงไปเห็นบ่อืมพุ่นน่ะมัน <laughs> ใบมัน <laughs> เพียงเพิ่นนี่บ่ต้องเร่งนะตับตับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอ้พูดแล้วอมจูรูอยู่ <laughs> นะครับเออด่าโอ้ใจเย็นครับครับครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นขนาดเลยพูดนะประคองเพราะว่ารถเพราะว่า Winya ยกเพิ่นยกร่องให้จังซี่บ่ครับยกร่องแบบนี้มาเปิดก็เลยมาเปิดนะเปิดออกจังซี่เฮาเสียหญ้านะครับเสียหญ้าแล้วก็เลาะแล่นน้ำในร่องนะถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิปอ่า Winya พาเที่ยวช่วงนั้นก็สิฮู้นะสูบน้ำจากฝั่งพ้องลงมานะแล่นน้ำร่องแล่นน้ำร่องนี่เลยนี่นี่เห็นบ่คู่ตรงนี้แม่นบ่นี่คู่กลางนี่เห็นบ่นี่คู่กลางนี่น้ำแล่น้ำร่องนี่เด้แล่น้ำร่องมะอ้อยนี่เลือดเปียกเบิดบานถึกน้ำแล้วซัดดงบานบ่ เห็นแล้วดีใจนำอยู่ครับ เป็นตา เป็นตาอ้อยเฮาลำใหญ่นะครับ ภาวนาให้อ้อยอยู่ราคาดีๆแน่เด้อนะครับนะ สากเม็ดนำเพิ่น ลงทุนไปก็บ่น้อยอีหลีละอ้อย เขาเจ้าว่าลงทุนปีเดียว ปีต่อไปบ่ต้องลงทุนหยังหลาย ก็คือเฮาตัดปุ๊บ แล้วก็ให้เขาเจ้ามาปั่นให้ มาขูด ขูด ขูด ทำสาว เขาเจ้าว่าทำสาวเนาะ ทำสาวอ้อย เขาเจ้าว่า ตีร่องขูดร่องมัน ให้ฮากมันป่งใหม่ไหมครับ ให้หน่อมันเกิดนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยเลย ทั้งชัยภูมิ บ้านหมู่พวกของ Winya เองเนาะครับเนาะ เขาเจ้าเอาน้ำอิหยังเนาะใส่ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังบุนะครับ มาราด แล่นราดไปเลยเด้ แล่น แล่นผ่าไปเลย แล่นไปก็แล่นกลับ แล่นไปแล่นกลับ แล่นวนกลับ คือพาแล่นไปนำร่องอ้อยเนี่ย ปื๊ด แล้วก็กลับ แล่นกลับขึ้นมา คือวนไปวนวนให้มันครบรอบนะครับ เอาน้ำ น้ำอ้อยหรือน้ำอิหยังเนี่ย ผมก็บ่เข้าใจนะ ทางชัยภูมิมันว่า ได้อยู่หกต่อ ห้าต่อ หกต่อนะครับพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องปลูกอ้อยเนี่ย หันมันอยู่ไกลน้ำ สูบใส่ หาวิธีสูบใส่เด้อครับเด้อ สูบน้ำใส่ให้ได้นะครับ ตอนปลูกนี่เขาเจ้าใส่รถปลูกนี่ อ่า มันก็สิดีตรงนึง เขาเจ้าก็ อ่า สิใส่ปุ๋ยเฮา บอกเขาเจ้าว่าใส่ปุ๋ยให้นำแหน่เด้อ เขาเจ้าจะมีหม่องใส่ปุ๋ยแม่นบ่ครับ เขาเจ้าก็สิมี มี มีหม่องเทปุ๋ยใส่ เขาเจ้าก็เปิดลงวิววิววิวนะครับเนาะ เปิดปุ๋ยลงใส่นำนะครับ งามคักบ่พี่น้อง จึ่งผึ่งเลยนะครับ ดีใจอยู่ อ้อยงามอันเนี้ย บ่ได้ทัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อครับนี่ ปีแรกบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยได้จุดนี้นะ นะครับ เขาเจ้าว่าใส่ปุ๋ยนำไปเลยก็ดี มันจั่งบ่ยากนะครับ อันนี้ Winya พาเที่ยวบ่ได้ใส่นะครับ เฮาสิมาเริ่มใส่นี่ ใส่ปุ๋ยนะครับนะ เพราะว่า อ่า ถามเขาเจ้าก่อนเด้อครับว่า หันเฮาปลูกอ้อย เฮาใส่ปุ๋ยพร้อมนี่ ยูเรียเพิ่นบ่ใส่ให้นะครับเด้อ ยูเรียเพิ่นสิบ่ใส่ให้เฮา เพราะว่าหยัง เพิ่นว่ามันเหนียว ยูเรียมันถึก อ่า มันถึกไอถึงมันสิเหนียว พอเหนียว ไอ้หม่องเทปุ๋ยลงไปเนี่ยมันเหนียว เหนียวแล้วเฮ็ด เฮ็ดให้ยามปล่อย ปล่อยบ่ลงไหมครับ มันปล่อยบ่ลงนะ มันปล่อยบ่ลง มันก็เหนียวติดเกาะอยู่หั่นนะครับนะ เพราะฉะนั้นถามมันก่อนว่าใส่ปุ๋ยตัวใดนะครับ ปุ๋ย อ่า หลายๆสีก็ได้นะครับ หลายๆสีก็ได้นะครับ ที่มันเป็นผสมอยู่แล้ว สูตร สูตร อ่า ต้นสูง ต้นใหญ่สิจั่ง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิเห็นบ่ นั่นคือยูเรีย อันเฮาก็หาเบิ่งตรงที่ว่ามีผสมมาน้อยๆ ส่วน ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ สิบแปด สิบ หยังสินะ สิบหกสินะครับ เนาะ นะครับ มาใส่มันจังบ่ไปถึง อ่า เครื่องปล่อยไอ้นั่นเพิ่นมันจังบ่นั่นเนาะครับ นี่เห็นไหม หม่องนี้คือแดงคือตายไปสิว่าเด้พี่น้อง บ่แม่นเด้นี่ นี่ ขึ้นนี่พี่น้อง ขึ้นคือเก่าเห็นไหม ติดแล้วนี่ ติดคือเก่า ก็คือจัง Winya บอกอะ กออะไรที่มันหนาเนี่ย เฮาสูบน้ำใส่แม่นบ่ ดินมันสิผุยุ่ยแล้ว เฮาก็ไปมือกดเลย จกเอาเสียมจกงัดออกมาเป็นกอเลย มาปลูกปั๊บนี่ ติดเลยนี่ ท่อกันคือเก่านี่ เห็นบ่ ทันกันคือเก่านะครับเนาะ จะสิไปเอา เอาท่อนมันมาปลูก ท่อนปลูกบ่ทันเนาะ บ่ทันกันนะครับเนาะ โอ้ สุดยอดนะครับ งามอีหลี เบิ่งดู จึ่งผึ่งเลย สูบน้ำใส่นี่ตั้งแต่เดือน มกรา โอ้ย บ่แม่น ช่วงธันวา ธันวาเดี๋ยวมันสูบนี่ ก่อน ก่อนปีใหม่อีกซ้ำนะ เนี่ย นะครับ ก่อน ก่อนปีใหม่ ที่ Winya พาเที่ยวมาสูบน้ำใส่ ใส่อ้อย ก่อนปีใหม่นะ เนี่ย เบิ่งดู พอถึกน้ำ ธันวา มกรา กุมภา เออ นี่ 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 นี่เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วนะ เห็นปะ เขียวตึ๊บ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ มันดินใหม่ ครั้งแรกที่ ที่ ที่ ที่ใส่ปุ๋ยเนาะ เออ ครั้งแรกที่ปลูกอ้อยจุดนี้นะ จนหมอลำดาฮ้องโอ้ยๆเลยว่ามัน มันเข้ายาก เป็นหยังเข้ายาก เพราะมัน มันใบมันงามแม่นบ่ครับ ใบมันงาม มันสูงแล้ว บัดนี้ให้เพิ่นมากบให้ บัดนี้ก็บ่ได้ใส่หยังแล้ว ก็ปล่อยเลยบัดนี้ครับ มันงามเลยนะครับ หมอลำดาว่าจะใส่น้ำเด้อ จะสูบน้ำใส่เด้อ มันหญ้าขึ้นนะ ปล่อยไว้จั่งซี้เลย นอนตีพุงเลยเลย อันแบบนี้ รอช่วงเดือนกุมภา มีนา มีนา เมษาอาจจะมีฝน ห้ำดอกบักม่วงมา พอดีเลยพี่น้อง เบิดเลยบัด อาดหลาดเลยนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศนะครับนะ ไปดูไร่อ้อยกันวันนี้ที่สูบน้ำใส่นะครับ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้เพิ่นกบแล้วมื้อนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ มาใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ เอาขี้งัวมาโห้ยเลยนะครับ ยูเรียก็ใส่แหน่ บ่หลาย ใส่บางๆนะครับ อย่ามันงามโพดงามมันสิล้มเนาะนะครับ ผมอยากพาเที่ยวไปเก็บภาพบรรยากาศไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ปลูกอ้อยงาม โอ้ ปลูกอ้อยได้สองต่อสามต่อดูแลดีก็จะว่าได้สามถึงสี่ต่อเนาะ ทางชัยภูมิหกต่อใช่ไหม ป๊าดที่ทองนะครับ อืม นี่ครับ หมอลำดา มื้อนี้แล้วปิ๊บเลย แข็งแรง เครื่องบ่เร่งเลยครับ แล่นให้มันธรรมดาเลย น้ำมันสองลิตรเบิดมื้อว่าซั่นว่า ป๊าดที่โต โพดโพแท้ โอ้ มีประโยชน์เด้อครับ เครื่องน้อยๆ เพิ่นยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ถ้าเพิ่นผู้แข็งแรง มันบ่แข็งแรงอย่าไปเฮ็ดเด้อ มันถีบเฮาหงายท้องเด้อ มันเหวี่ยงเฮาหงายท้องเลยครับ เนี่ย เพิ่นแข็งแรง ผานเพิ่นก็เป็นผานคือคือคือรถไถน่ะ อืม เห็นบ่เป็นคนต้องเป็นงานนำนะ ยกไปว่ำขึ้นเลยนะครับ นะ แข็งแรงพร้อม ปั๊บ เดี๋ยวลงปั๊บน่าเห็นบ่ คำว่าเป็นมันดีดเท่าเด้ครับ นะครับ ดีดตีกระดูกส่วงเฮาปังเลยเด้ โอ้นะครับ เอาต้องแข็งแรงนะครับจังอายุหลายๆยิ่ง Winya พาเที่ยวนี่โอ้ย เป็นล่มแท้นะครับ โอ้ยายสมลงไปชม เพิ่นปลาปลาอ้อยว่าปลาอ้อยเพิ่นงามเพิ่นลงไปเบิ่งเอ้ยคักไปดอก เพิ่นก็ส้มอ้อยว่าโอ้อ้อยงามเด้เพิ่นว่าเออเอา งามก็งามเฮ็ดแล้วก็ให้งาม ยายสมเอ้ย เฮ็ดบ่งามก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดซื่อๆ เฮาเฮ็ดเฮาดูแลพร้อม เนาะเอาใจใส่นำนะครับเนาะ นะครับได้เอาใจใส่นำ นะครับต้องดูแลหญ้าก็โศก นะครับโศกหญ้าให้เขา ใส่ปุ๋ยเขามันงามแล้วก็ปล่อยเลยบาด บ่ต้องห่วงหญ้ามันบ่ทันดอกอ้อยอันนี้ขึ้นปานนี้แล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับ บรรยากาศอ้าวเอาบรรยากาศ การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้งัว ให้อ้อยนะครับเนาะปลาอ้อยเนาะ นะก็ให้เพิ่นหมอลำดามากบให้แล้ว ยกล่องอำบานี่ล่อมันยังเปียกอยู่เด้ นะครับบางหันไปเบิ่งขี้ขี้ไถที่เขาเจ้ากบไปมันยังเปียกจืดอยู่ ยังซุ่มๆอยู่มันก็ปล่อยเลยบาดนะครับมันก็สิสบายแหละ นะครับ แต่เดี๋ยววังเดือนเมษาเดือนกุมภาแล้วเดือนกุมภาแล้วเนาะ เมกุมภาเมษานี่เบิ่งกุมภามีนา เป็นจังไดแห้งแห้งบ่ เมษาก็มีฝนนะครับฝนก็สิมานะครับอ่ะคอยติดตามกำลังใจนะครับนะผม Winya พาเที่ยวกะผมมีอย่างไรอยากให้พี่น้องมาเบิ่ง ว่า ปลูกอ้อยนี่ คันผู้ใดอยู่ไกลน้ำสูบน้ำใส่เลยเด้อครับหาวิธีปลูกหาวิธีดูแลเขาให้ได้ให้เขางามไว้ก่อน งามเป็นตอนะครับบ่แม่นแดงคิงๆบางหม่องอยู่เทิงโคกที่ให้เขาเจ้าอยู่เทิงโคกดินทราย แดงใหม่เบิดนะพี่น้องก็เห็นใจกันอยู่ช่วงนั้นเนาะ นะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเขาเจ้าก็ต้องดูแลกันเนาะครับเนาะ มีไปได้ก็จ้างรถสูบน้ำใส่รถเร็วรถน้ำก็ได้นะครับเนาะ ครับผมอ้าวแค่คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามให้กำลังใจ การเกษตรกรก็เฮ็ดกันยากต้องดูแลอีหลีครับผม นะครับฝาก ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นี่นะครับเด้อ ต้องดูแลด้วยครับเด้อปลูกหยังก็ต้องดูแลบ่ว่าสิผักหญ้า ต่างๆหยังต่างๆที่เราปลูกไว้ต้องดูแลนะครับนะ จึงได้กินหน่วยจึงได้ผลนะครับ ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม